เอา หนึ่ง สอง สาม ป๊าด พี่น้องครับ ไปขออนุญาตฮ้องซะเด้อบาดนี้ หลังนี้แหมมาถืกคักถืกแน่แท้พี่น้อง โอ้ ถืก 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 เบิ่ง ฟังเสียงเต้นโลดพี่น้อง ถืกคักอีหลี ถืกอีหลีมื้อนี้
อันนี้มันขาด
ป๊าด พอ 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 ส่ำนี้ล่ะ แต่ที่เหลือเอาไปคืนมันสิเบิด
มันสิดับ
เออ พอแล้ว พอแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะเฮา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเฮ็ดเหยื่อกุ้งสูตรเด็ดสูตรใหม่ของเฮานะครับ ก็คือไข่หน่วยเดียวนะครับ สะเทือนทั้งหนองนะครับผม มื้อนี้มีไข่นะครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดไปชมครับ วัตถุดิบก็มีสองสามอย่างคือเก่าครับ อันนี้ก็สิเป็นรำละเอียด มื้อนี้บ่ได้คั่วเด้อครับพี่น้องครับ ใส่รำดิบเลยนะครับ เป็นรำละเอียดนะครับ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกนะครับ พระเอกของเฮา แล้วก็อันนี้นางเอกครับ ก็คือไข่นะครับ ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ด แล้วแต่ผู้สิใส่นะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยครับ อัตราส่วนผสมก็ 1 ต่อ 1 ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือรำอ่อนหรือว่ารำละเอียดนั่นแหละนะครับ ใส่ลงไปถ้วยหนึ่ง แล้วเราก็สิใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับ ตัวนี้ส่ำใด ตัวนี้ก็ต้องส่ำกันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ หลายนำรำครับพี่น้อง มันบ่ได้หลายนำหัวอาหารดอก มันหลายนำรำ นี่ครับ ต่อไปครับ มื้อนี้เราใส่หัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ไข่ครับ ตอกใส่เลยครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวคนก่อน นี่ครับ ใส่ไข่ลงไปครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดในปริมาณหลายนะครับ ถ้าเฮ็ดในปริมาณหลายนะครับ ก็ต้องเพิ่มจำนวนไข่ไปนำนะครับผม ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นโลนะครับ ก็ต้องเพิ่มจำนวนไข่ไปนำเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าเฮ็ดโล 2 โลสิใส่ไข่หน่วยเดียว มันก็บ่สมดุลกันนะครับ อันนี้มันแข็งโพดนะครับ เดี๋ยวเราสิใส่น้ำหยอดลงไปจักหน่อย เพราะว่าเราใส่หัวอาหารเม็ดใหญ่มื้อนี้ ครับ แล้วก็นวด ต้องนวดต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ หันเหลวไปกว่านี้ก็บ่ดีหันแห้งไปกว่านี้ก็บ่ดีต้องประมาณนี้ครับมันมาดพอปั้นได้ครับนี่ หันเหลวโพดมันสิปั้นบ่ได้นะครับ มื้อนี้กลิ่นหอมครับหอมละมุนเลยครับมื้อนี้ สูตรก่อนๆมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวนะครับแต่ว่ามื้อนี้กลิ่นหอม มาลุ้นนำกันครับพี่น้องมื้ออื่นว่าเราสิได้หลายหรือได้น้อยนะครับหรือได้ ส่ำเก่า <laughs> ก็บ่รู้นะครับถ้าลุ้นพร้อมกันครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็สิห่อใส่ ถุงเหี่ยเลยนะครับ ปั้นครับปั้น หัวอาหารปลาดุกบ่ทันละลายนะครับ เดี๋ยวลงน้ำมันก็ละลายนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หอมรำแรงครับเพราะมันเป็นรำดิบนะครับ กุ้งมันมักรำครับพี่น้อง หอมหอม ห่อครับ แต่ว่าก็อย่าลืมใส่หินนะครับ หินนี่ต้องใส่ตลอดนะครับ บ่ใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ8ไส้ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ สิประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิห่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครบแล้วครับพี่น้องตอนนี้ห่อเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เฮากาพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งนะครับว่า เฮาสิได้รู้กันมื้ออื่นเช้านี้แล้วว่ากุ้งหนองนี้มันมักของหวานมันมักของเหม็นหรือมักของหอมนะครับเดี๋ยวสิได้รู้นะครับพี่น้อง มื้อนี้สูตรหอมนะครับ คลิปก่อนสูตรเหม็นเดี๋ยวไปเจอกันครับที่ไม้ครับ พี่น้องถึงที่ไม้แล้ว ไปครับเริ่มใส่กันเลย ใส่เบิ่งจัก 2-3 หลังก็พอครับมื้อนี้ หม่องเก่าครับหากินคลองเก่า ห้วย มันไปจั่งซั้น เนี่ยพี่น้องโอเคครับ เรียบร้อย ไปหลังต่อไปครับ มาพี่น้องมาที่นี่ ที่ตรงนี้ หม่องเก่าหม่องเดิม ขออนุญาตเช็คก่อน นี่หม้องนี้ เงียบโอเคครับ เดี๋ยวจะติดตามเบิ่งยามมื้ออื่นนะครับว่าสิหมานหรือบ่หมานส่ำใดนะครับผม เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งจักสองสามหลังนะครับเดี๋ยวยามยามสิยามให้เบิ่งสู่หลังนะครับ ติดตามมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องครับ เช้าแล้วครับมื้อนี้ ยามใส่กุ้งคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อหลังแรกของเราเลยครับ สิเป็นจั่งใดน้อเหียสูตรใหม่ สูตรไข่ครับมื้อนี้ หนึ่ง สองสาม โอ้ มันเป็นน้ำเงี้ยบ่น้อบาดนี้
เหี้ยหอม
<laughs> อย่าหอมโพด
มันมีจักตัว
บ่มีจักโตเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง
มันยาหอม
ทางนั้นครับ เราอาจจะใส่บ่ถูกก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราใส่หลายมื้อแต่ละมื้อมันก็ปักบ่คือกันเนาะ นี่ไผบอกว่าเป็นน้ำเงี้ยครับ นี่อยากบอกอยู่ ไผว่าเป็นน้ำเงี้ยอยากให้มาเบิ่งครับผม แจ๋ว เดี๋ยววางไว้ก่อนครับพี่น้อง เอา เบิ่งอันนี้ครับเบิ่งอันนี้ หนึ่งสองสาม โอ้ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียง โดดดีดงเลยสุดยอด สุดยอดสุดยอด เอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ ตัวนี้ใส่จมครับพี่น้อง โอ้โอ้ ขอใส่เลิกแต่ว่า หนึ่งสองสาม ปาด ฟังเสียงโลด ผู้ใดว่า สูตรหอมบ่หอมฟังเสียงเลยครับพี่น้อง เจ๋วอีดีว่ะ ไปเฮาเบิ่งหลังต่อไป เรามาดูหลังที่5กันนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิตอีสานบ้านๆครับหากินยามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะ เอา หนึ่งสองสาม ปาดพี่น้องครับ ไปขออนุญาตฮ้องซะเด้อบาดนี้ หลังนี้แหมมาถือคักถือแน่แท้พี่น้อง ปาดแฮะโลครับพี่น้องบ่ได้ใส่จักเที่ยหม้องนี้ พี่น้องครับบ่แม่นว่าข้อยเว้าคักเด้อครับพี่น้อง หนักแรงครับ เอาเบิ่งกันนะมันหนักอีหยัง ปาดพี่น้องครับถือคักถือแน่อีหลีครับหลังนี้ข้อยบ่กล้าเว้าแรงข้อยย้านคนตื่น ปาดพี่น้องครับแม่นอีหลีแม่ง เบิ่งครับเบิ่งโอ้โห อันนี้มันมองบ่ทะลุปานใดเพราะว่ามันคาผ้าแยงครับ ป๊าดอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอยู่เรือนเนาะ มาลุ้นไปนำกันครับอันต่อไปป๊าดข้อยเห็นนั่นว่าหั้นแหมแตกสวดโลด ป๊าดเหี้ยสูตรนี้แหม สูตรไข่ครับพี่น้องเขย่าทั้งสระเลยครับ หนึ่งสองสาม โอ้ย พี่น้องครับมาถืกคักถืกแน่แท้ว่าหั้น แตกสวดโลดเฮ้ย
ชื่อว่า
แต่อันนั้นแตกสวดโลดเฮ้ย
มันมาเคยมาให้
เออ เอ้า มันแหมอันแม่บอกมื้อวานเนี่ยยกขึ้นหนักบ่แม่นเป็นโลพู้นเดะนั่น เอาอีหลีหนักอีหลี
มันนี่วะ
เออ
มันมาเคยเดี๋ยวผมเต้นออกนะ
โอ้ ถูก เบิ่งฟังเสียงเต้นโลดพี่น้องถูกคักอีหลีถูกอีหลีมื้อนี้
อันนี้มันขาด
เออมันก็ยอมรับสภาพมันเนี่ย <laughs> มันสู้แล้ว เท่าใดล่ะฮึ
อันเจ็ด
ห้าหกเจ็ดอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ข้อยสิหาไสล่ะบัดนี้ ก็คือปักเลิกแท้หม้องนี้
มีสองหลังเลย สองหลังเลย
หลังเดียว
สอง
ก็เราใส่แปดแหมก็เจ็ดแล้วได้แปดแหม
สร้างหมดเลยเหรอ
เออ
ถ้าคุณสาม
มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง โอ้ใส่เลิกบ่ถูกตัวนี้ ใส่เลิกบ่ถูกครับพี่น้องแปดครับครบเดี๋ยวกลับบ้านเมียเคาะกันครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้หลายส่ำใด พี่น้องมาแล้วครับ ครบแล้วครับยามครบแล้วมาลุ้นไปนำกันครับว่าสิได้ส่ำใดป๊าดหลังเดียวตัวนี้
กระหมานตัวนี้
เหี้ยสูตรหอมครับ กุ้
นี่อันนี้
งน้องนี่มันทันสมัยครับอยากบอกครับว่ามันทันสมัยแรง
มันเปลี่ยนเงีย เปลี่ยนอาหารปานโคนเว้ย
โอ้มันก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆแหล้วเนาะแต่คนยังบ่กินป่นเบิดชาติเนาะ มันก็เปลี่ยนมื้อหนึ่งป่นมื้อหนึ่งทอดไข่เว้ย กุ้งมันก็คือคนล่ะพี่น้องโอ้ตัวกุ้งครับ ตัวใหญ่แรงครับหนองอื่นใหญ่ปานนี้บ่ คันบ่แม่นกุ้งแม่น้ำ <laughs> ใส่ละอันใดล่ะถูกคักๆอีแม่ ถูกเบิดซุอันเนาะแม่นบ่แม่เบิ่งบ่เนี่ย
อืม
ป๊าด พอๆๆส่ำนี้ล่ะแต่เหลือที่เหลือเอาไปคืนมันสิเบิด
มันสิดับ
เออพอแล้วพอแล้วเอาส่ำนี้ล่ะเรา บ้าบ่
เอาไปใส่ให้อัน
ยังเอาไป
ยายหน่อยเนี่ยมันลงบ่ได้หอยคัน
เอาไปจุ่มอีกนะ
พอผลแม่สาเล่าผล
โอ้ บักหอยคันสิกัดปลาแยง <laughs>
หอยคันสิกัดขาด จังอัน
โอ้พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่เข้าหนามากครับ นี่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย คือคักถึกเนี่ยอีหลียกขึ้นหลังนั้นอยู่ห้องนะ
<coughs> โซเซ่โอ้ออกแล้วเนาะ
โอ้ออกอันโซ่ก็ถือเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อย่าฟ้าวเคาะเด้อเก็บกุ้งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวสิเบิ่ง เอ้าเคาะเลย พุ่นเป้าแตกสวดลงพี่น้องเอ้ย บ่ต่ำกว่าโลนึงครับมื้อนี้บอกเลยแต่หลังนั้นก็โลนึงแล้วนะครับ ยกขึ้นเอาพี่น้องเดี๋ยวเทรวมแล้วสิให้เบิ่งอีกเที่ยนึง นี่ครับพี่น้องครับป๊าด สดคักสดเนี่ยครับ ประมาณโลกว่าๆเนาะมื้อนี้เนาะ8หลังของเรานะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยป๊าดพี่น้องครับ เบิ่งตัวกุ้งข่อยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆหาวๆครับมื้อนี้ เบิ่งครับโอ้ยโอเคครับเดี๋ยว สิไปล้างนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ